กลุ่มผู้ใช้น้ำฝายวังยางโซนที่ 2 ได้มีการรวมตัวกันจัดตั้งขึ้น ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 โดยมีสมาชิกแรกเริ่มทั้งหมด 275 คนนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีสมาชิกทั้งหมด 365 คนนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 5,058 ไร่นะครับ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 3 ตำบล สถานที่ตั้งกลุ่มอยู่ที่บ้านดงเครือวันหมู่ที่ 7 ตำบลผักแว่น อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด จุดริเริ่มในการตั้งเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ เนื่องจากสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเขื่อนวังยางได้เริ่มส่งน้ำตั้งแต่ปี 2546 นะครับ แต่ว่าการบริหารจัดการน้ำนะครับ ยังใช้ระบบทางเจ้าหน้าที่เป็น คนบริหารจัดการนะครับ ซึ่งพื้นที่จำนวนมากทำให้เจ้าหน้าที่ บริหารจัดการน้ำได้ไม่เพียงพอนะครับทำให้มีปัญหาการแย่งน้ำกันเกิดขึ้นนะครับ ยากที่จะมีการควบคุมได้นะครับ ก็เลยเกิดการรวมกลุ่มของเกษตรกรซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับ รวมตัวกันนะครับ จัดตั้งเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการน้ำ ให้กับเกษตรกรได้รับน้ำอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
สำหรับการบริหารจัดการน้ำสถานีสูบน้ำเขื่อนวังยางนะครับสำหรับในการบริหารจัดการน้ำของโครงการชีกลาง ในการดูแลเรื่องการ จัดการน้ำเริ่มต้นของการบริหารนะครับ ก็คือ เมื่อเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกนะครับ ซึ่งมีทั้งฤดูฝนและฤดูแล้งสำหรับในฤดูฝนเนี่ย การเพาะปลูกในฤดูฝนส่วนใหญ่เราจะปลูกเต็มศักยภาพของพื้นที่นะครับ ประมาณ 20,000 กว่าไร่ ส่วนการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการวิเคราะห์น้ำต้นทุนก่อนนะครับ ว่า เรามีน้ำต้นทุนที่มีศักยภาพพอที่จะใช้ในการเพาะปลูกฤดูแล้งได้กี่ไร่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารสถานีสูบน้ำนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 โซนนะครับ ในแต่ละโซนก็จะมีการเพาะปลูกพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ หลังจากในการประชุมครั้งนี้เราจะมีการแจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าน้ำต้นทุนที่ใช้ในการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งเนี่ยมีเท่าไหร่ สามารถปลูกได้กี่ไร่ ซึ่งคณะกรรมการทั้ง 3 ส่วนนี้จะรับทราบแล้วก็นำไปประชุมไปสำรวจ รายชื่อเกษตรกรนะครับ ที่จะร่วมโครงการ ซึ่งก็เป็นลำดับขั้นตอนที่ 3 ก็คือคณะกรรมการกลุ่มผู้ใช้น้ำหัวหน้า จุดจ่ายน้ำจะลงไปสำรวจพื้นที่นะครับว่า พื้นที่ที่สามารถปลูกพืชฤดูแล้งได้มีกี่ไร่จากการแบ่งกันของ3โซนก็จะไปกำหนดว่าพื้นที่ส่งน้ำจะอยู่ตรงไหน พืชที่เพาะปลูกส่วนใหญ่ของสถานีสูบน้ำวังยางก็คือข้าวนาปังครับเพราะฉะนั้น ในการสำรวจครั้งนี้ก็จะมีการส่งรายชื่อเกษตรกรที่เข้าร่วมประชุมแล้วก็มีการทำบันทึกข้อตกลงในการ จะต้องเสียค่ากระแสไฟฟ้าด้วยตามหลักเกณฑ์กรมชลประทานนะครับ หลังจากที่ได้รายชื่อแล้วก็พื้นที่ส่งน้ำแล้วนะครับก็จะมีการนำมาประชุมกับ เจ้าหน้าที่ชลประทานนะครับเพื่อจะกำหนดรอบเวรในการส่งน้ำให้แต่ละพื้นที่ต่อไปซึ่งการกำหนดรอบเวรเนี้ยก็จะเป็นการกำหนดคร่าวๆในการรับว่าโซน1โซน2โซน3จะรับน้ำในกี่วันในแต่ละสัปดาห์นะครับ หลังจากนั้น ก็มีการกำหนดวันที่เริ่มสูบเครื่องสูบน้ำแต่ก่อนที่จะเริ่มสูบน้ำนะครับก็จะต้องมีการทำกิจกรรม ก่อนการส่งน้ำก็คือมีการ ทำความสะอาดคลองส่งน้ำขุดลอกตะกอนกำจัดวัชพืชสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อให้น้ำสามารถไหลได้สะดวกไปถึงพื้นที่การเกษตรได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่กลุ่มได้มีการดำเนินการจัดทำกิจกรรมก่อนส่งน้ำแล้ว ก็จะเริ่มการสูบน้ำ ซึ่งในระหว่างการสูบน้ำก็จะมี ผลในการติดตามอยู่ตลอดเวลาว่าพื้นที่ที่ส่งน้ำได้รับน้ำตามรอบเวรหรือไม่ถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคต่างๆเนี่ย ก็สามารถเข้ามาประชุมกลุ่มย่อยปรับพื้นที่กันไปเป็นรายสัปดาห์รายสัปดาห์ไปซึ่งอันนี้ก็จะมีการทำงานร่วมกันระหว่างคณะกรรมการ บริหารน้ำต่อทั้ง3โซนแล้วก็เจ้าหน้าที่ชลประทานนะครับ รวมทั้งในแต่ละเดือนนะครับก็มีการสำรวจ ทำค่ากระแสไฟฟ้าบันทึกค่ากระแสไฟฟ้านะครับว่าได้มีค่าใช้จ่ายในการส่งน้ำสูบน้ำไปเท่าไหร่แล้วก็จะแจ้งให้เกษตรกรที่ เข้าร่วมกิจกรรมได้รับทราบนะครับแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินเป็นรายเดือนสำหรับเกษตรกรที่มีความพร้อม ก็จะดำเนินการอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนทั้งถึงสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะมีการสำรวจผลผลิตนะครับว่าได้กำไรสุทธิเท่าไหร่แล้วก็ มีการ สรุปค่าใช้จ่ายเกี่ยวค่ากระแสไฟฟ้าทั้งหมดเท่าไหร่ก็จะมีการเรียกเก็บแล้วก็ทำเอาเงินส่วนนี้ไปชำระหนี้ค่ากระแสไฟฟ้าต่อไปนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำของสถานีสูบน้ำวังยางครับ
สำหรับ จุดเด่น ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับของกลุ่มผู้ใช้น้ำฝายวังยางโซนที่2นะครับ เนื่องจากพื้นที่ของเรานะครับเป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับพื้นที่หนึ่งก็เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก คือในฤดูน้ำหลากนะครับช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป นะครับจะมีปัญหาน้ำท่วมทุกปีนะครับแทบทุกปี นะครับเพราะฉะนั้นจึงมีแนวทางร่วมกันแก้ไขปัญหาในพื้นที่นี้เพื่อให้เกษตรกรสามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้ทันเวลาจากการปรึกษาหารือของคณะกรรมการร่วมกับสมาชิกนะครับ ก็เลย มีแนวทางให้สมาชิกนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำนาโดย ใช้พันธุ์ข้าวอายุสั้นนะครับมาทำในช่วงพฤษภาถึงสิงหาให้สามารถเก็บเกี่ยวได้ก่อนฤดูน้ำท่วมนะครับเพราะว่าเดือนประมาณสิงหากันยาจะประสบปัญหาน้ำท่วมเกือบทุกปีนะครับ ซึ่งก็เกษตรกรก็ได้ทำนาแล้วก็ ในปัจจุบันนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวข้าวในก่อนที่น้ำจะท่วมก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของเกษตรกรแล้วก็คณะกรรมการแล้วก็ทางฝ่ายส่งน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับสืบเนื่องด้วยพื้นที่นะครับมีพื้นที่2ลักษณะคือพื้นที่ปล่อยน้ำเข้าที่นาได้แล้วก็พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่คลองจมจะต้องสูบน้ำ จากคลองถึงจะนำน้ำเข้าสู่พื้นที่นาได้ นะครับซึ่งเกษตรกรต้องเสียค่าใช้จ่าย2ทอด3ทอดนะครับจากการที่เดิมนะครับ เกษตรกรใช้เครื่องสูบน้ำของตัวเองนะครับสูบน้ำจากคลองสูบน้ำเข้าสู่ที่นาตอนนี้ทางกลุ่มก็ได้หาแนวทางแก้ไขโดยขอประสานงบประมาณจาก กรมชลประทานนะครับ ตั้งสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเพิ่มเติมอีก1สถานีซึ่งก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ทดลองส่งน้ำให้กับเกษตรกรซึ่งคาดว่าฤดูนาปรังที่จะถึงนี้จะสามารถแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ในปีไหนที่มีน้ำต้นทุนน้อยนะครับไม่เพียงพอสำหรับการทำนาปรังนะครับทางคณะกรรมการก็จะ ปรึกษาหารือร่วมกันนะครับ แล้วก็เสนอแนวทางให้สมาชิกนะครับช่วยกันทำ ปลูกพืชอายุสั้นซึ่งเป็นพืชใช้น้ำน้อยนะครับแทนการทำนาปรัง นะครับซึ่งก็มี เกษตรกรบางส่วนนะครับ ที่เริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ซึ่งก็สามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีนะครับในส่วนนี้ นอกจากนั้นยังได้ชักชวนให้สมาชิกได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 นำเป็นแนวทางในการประกอบกิจกรรมนะครับของสมาชิกแต่ละคน มาปรับใช้ในการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทางกลุ่มนะครับยังได้ส่งเสริมให้กับสมาชิกนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer โครงการนาแปลงใหญ่โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโครงการโคกหนองนาตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งก็มีสมาชิกนะครับได้เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ มีสมาชิกหลายรายหลายท่านนะครับได้ดำเนินกิจกรรมให้ผลตอบรับได้อย่างชัดเจนนะครับและเป็นรูปธรรมทางสมาชิกนะครับจำนวนหนึ่งนะครับยังได้รับการคัดเลือกให้เป็น ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการปศุสัตว์นะครับ การเลี้ยงแพะเนื้อการเลี้ยงโคเนื้อนะครับ การเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในด้านของ การทำไร่นาสวนผสม นะครับ ในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล นะครับซึ่งสมาชิกของเราก็ได้ดำเนินการได้เป็นอย่างดี จุดเด่นและบทบาทของการมีส่วนร่วมของสมาชิกนะครับ เนื่องจากกลุ่มของเรานะครับมีอาสาสมัครชลประทาน 2 คน ซึ่งได้ทำงานช่วยกับกลุ่มคณะกรรมการกลุ่มประสานงานระหว่างสมาชิกกับคณะกรรมการได้เป็นอย่างดี ซึ่งอสชป.แต่ละท่านก็มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในการช่วยเหลือในการขับเคลื่อนการบริหารงานกิจกรรมของกลุ่มผู้ใช้น้ำ
พอเขียนวังยางเพิ่นปล่อยน้ำส่งน้ำมาสูบน้ำมาหมดผมก็นำติดตามน้ำวางใดมันติปล่อยเขาได้หรือว่าเขาได้เบิ่ง เอาให้เพียงพอแต่ละ สายแต่ละคลองแต่ละสายให้มันพอใส่ตัวถึงกัน หมดผมเป็นผู้นำติดตามน้ำของขึ้นก็ได้ติดตามให้เพิ่น เพราะว่า เข้ามาเป็นอาสาแล้วก็ต้องทำงานให้สมกับเพิ่นเรียกเข้าก็มาเป็นอาสาตัวแทนของสมาชิก ของชลประทาน ผมภูมิใจเสมอว่าผมได้ทำงานมา นายสร้างเพิ่นก็ไปหยังเพิ่นก็ชวนผมไปอยู่พอเช้าเพราะว่าเลี้ยง ของ สมาชิกที่ทะเลาะกันว่า ญาติน้ำกันนี่ผมบ่ให้มีเลย
ครับ สำหรับการมีส่วนร่วมของสมาชิกนะครับ ก็คือก่อนที่จะถึงฤดูการทำนาแต่ละฤดูนะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูนาปี หรือว่าฤดูนาปรัง ทางกลุ่มก็จะมีการประชุมสามัญประจำปี ก็คือจะมีการประชุมอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง หลังจากนั้นก็จะมีการวางแผนการส่งน้ำนะครับจัดทำปฏิทินการส่งน้ำร่วมกัน ว่าจะส่งน้ำกันยังไงโซนไหนเอาก่อนนะครับ นอกจากการจัดรอบเวรการส่งน้ำแล้วนะครับ ก็จะมีการวางแผนทำความสะอาดคลองส่งน้ำก่อนที่จะสูบน้ำให้เกษตรกรทำนา ซึ่งการพัฒนาทำความสะอาดขุดลอกตะกอนในคลองส่งน้ำทั้งคลองสายหลักและคลองสายรองนะครับเป็นคลอง TFO ต่างๆ ก็ได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรนะครับเป็นอย่างดี ร่วมกันพัฒนานะครับ โดยกลุ่มนะครับจะไม่มีการจ่ายค่าจ้างให้กับสมาชิกนะครับ ก็คือในลักษณะการขอความร่วมมือนะครับจากสมาชิกมาช่วยกัน นำเครื่องตัดหญ้านำคาดจอบเสียมมีดนะครับ แล้วแต่อุปกรณ์ที่ใครมีมาช่วยกันนะครับ หลังจากทำงานเสร็จนะครับ ก็จะมีการกินข้าวเที่ยงด้วยกันถึงจะแยกย้ายเพื่อทำภารกิจส่วนตัวของแต่ละคน ครับสำหรับเรื่องของความมั่นคงของกลุ่มผู้ใช้น้ำฝายวังยางโซนที่ 2 ของเรานะครับ เราจะมีรายได้จากการ เก็บค่ากระแสไฟฟ้าจากสมาชิกนะครับ ซึ่งเราจะเก็บเฉพาะในฤดู นาปรังเท่านั้นนะครับ เก็บจากสมาชิก 100% เนื่องจากเป็นการใช้น้ำจากพลังงานสูบน้ำด้วยไฟฟ้านะครับสำหรับเงินที่ได้จากสมาชิกนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเราจะนำไปจ่ายเป็นค่ากระแสไฟฟ้านะครับให้กับทางการไฟฟ้านะครับ และจะมีบางส่วนที่เหลือ ซึ่งคณะกรรมการนะครับก็ได้บริหารจัดการตามระเบียบข้อบังคับ ของกลุ่ม นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็น กองทุนไว้สำหรับแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของสมาชิกนะครับในกรณีที่ มีความจำเป็นเร่งด่วนต้องรีบแก้ไขนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองชำรุด นะครับประตูระบายน้ำชำรุดในทางเราก็ซ่อม โดยใช้งบประมาณของกลุ่มนะครับในการแก้ไขปัญหาให้ มีการเสริมคันคลองนะครับโดยการ ซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับจะเป็นอิฐบล็อกปูนหินอิฐหินปูนทรายนะครับให้กับสมาชิกและสมาชิกก็จะมาช่วยกันนะครับร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้างเพื่อแก้ไขปัญหาโดยไม่ได้จ้างนะครับในส่วนนี้ไม่ซ่อมก็มีอาจจะพัฒนา ในส่วนของคลองไส้ไก่นะครับ อันนี้ก็ใช้งบประมาณของกลุ่มนะครับในกรณีที่ ไม่สามารถที่จะรองบประมาณจากทางราชการได้อาจจะล่าช้านะครับกลุ่มก็ใช้งบประมาณที่ ส่วนหนึ่งที่เหลือจากการเก็บค่ากระแสไฟฟ้านะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับสมาชิกในอีก ส่วนหนึ่งนะครับ งบประมาณอีกส่วนหนึ่งที่ทางกลุ่มจัดสรรในเรื่องของสาธารณประโยชน์นะครับในส่วนของคลองเองนะครับเราจะมีการพัฒนาคลองนะครับมีการตัดหญ้าขุดลอกตะกอนโดยขอความร่วมมือจากสมาชิกนะครับมาช่วยกันร่วมกันแล้วก็ทางกลุ่มก็จะเป็นอาจจะมีค่ากับข้าวนะครับน้ำมันนะครับในการใช้ในการตัดหญ้า ก็จะได้รับความร่วมมือจากสมาชิกด้วยดีนะครับงานสาธารณประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราก็จะไปออกร่วมงานชุมชนไม่ว่าจะเป็นงานบุญ ตามประเพณีต่างๆนะครับงานศพทางสมาชิกเราก็ มีการออกช่วยเหลือสังคมนะครับ สำหรับการเพิ่มผลผลิต ทางด้านการเกษตรของสมาชิก กลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ นี้ทางชุมชนส่งเสริมนะครับในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับเกษตรปลอดสารพิษมีการใช้น้ำหมัก ใช้ปุ๋ยหมักจากพด2นะครับก็คือจะเน้นในด้านของการเกษตรอินทรีย์นะครับนอกจากนั้นเรายังมีกลุ่มนาแปลงใหญ่ที่เป็นเครือข่ายเป็นสมาชิกของกลุ่มผู้ใช้น้ำเรานะครับ ได้มี โรงคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเพื่อ ช่วยเกษตรกรในการได้เมล็ดข้าวที่มีคุณภาพนะครับไว้ใช้ในการทำการเพาะปลูกในฤดูต่อไปนะครับ โดยจะมีโครงการ เป็นการรวมกลุ่มกันของ สมาชิกนะครับภายในกลุ่มผู้ใช้น้ำฝายวังยางของเรานะครับรวมตัวกันขึ้นแล้วก็มีการ รวบรวมข้าวนะครับข้าวจากการทำนา ของสมาชิก มารวมกันเป็นกองทุนนะครับคนละ50กิโลนะครับเพื่อเป็น ข้าวของกองทุนรวมเป็นกองกลางนะครับเพื่อที่จะมาคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ให้เกษตรกรไปทำเพื่อขยายพันธุ์ต่อนะครับจะทำให้สามารถได้ผลผลิตที่ดี นอกจากเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วนะครับ ทางกลุ่มยังมี รถเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นของกลุ่มรถเครื่องอัดฟางรถแทรกเตอร์นะครับ ซึ่งเป็น ของกลุ่มเอง ซึ่งตอนนี้ก็ได้ดำเนินการเก็บเกี่ยวข้าวให้กับสมาชิกอยู่นะครับ ในขณะนี้ฤดูนาปี ซึ่งกระบวนการดังกล่าวนะครับ เป็นการช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิต และก็เพิ่มผลผลิต นะครับ ให้กับเกษตรกร
แต่ก่อนนี่ผมเฮ็ดนานะครับ โดยเฉพาะเฮ็ดเกษตรอินทรีย์เกษตรเคมี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วน้ำคือปัจจัยหลักในการเฮ็ดเกษตรกรรมนะครับ เมื่อมีน้ำเข้ามาแล้ว ผมก็เลยคิดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเจ้าของจากการเฮ็ด เกษตรเคมี นะครับ แต่ก่อนนี่ใส่ปุ๋ยใส่ยาฆ่าศัตรูพืชใส่ยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับ หลังจากที่ผมเห็นว่าน้ำสมบูรณ์แล้ว ผมก็เลยมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเจ้าของมาเป็นเกษตรอินทรีย์ ตั้งแต่ปี 2550 นะครับเป็นต้นมาจนปัจจุบันนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ ผมมีความภาคภูมิใจที่ผลผลิตของผมบ่ว่าสิเป็นข้าวบ่ว่าสิเป็นปลาบ่ว่าสิเป็นผลผลิตทาง พืชผักสวนครัว นะครับบ่ว่าสิเป็นถั่วฝักยาวบ่ว่าสิเป็นต่างๆมะม่วง กล้วยไม้ผลไม้ต่างๆนะครับ ในพื้นที่ของผมเดี๋ยวนี้ ก็เป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ
ทำมาหากินอยู่กรุงเทพ บัดที่นี่มันก็มีปัญหาเรื่องโควิดแน่หรือว่าตอนนั้นค่อนข้างที่น้ำท่าก็บ่ค่อยสมบูรณ์ พอมีคลองมีหยังมากก็เลยมีโอกาสที่ได้กลับขึ้นมาหากินถิ่นเดิมครับก็มาเฮ็ดนา เท่านั้นแหละบ่ว่าอาชีพอื่นบ่มี น้ำอุดมสมบูรณ์อยู่ได้ทั้งหน้าปีหน้าปังโอ้สมัยผมเป็นเด็กนี่ประมาณ เดือน 8เดือน9จังได้ดำครับแถวเนี่ยรอดน้ำปีอย่างเดียวน้ำชลประทานหรือว่าน้ำของขี้มูลมานี่เฮ็ดให้คนในโซนนี้นี่ถือว่า อุดมสมบูรณ์ว่ากันนะครับ ใน ฐานะเป็นชาวนาก็ขอขอบคุณนะครับทั้งชลประทานที่ ให้พวกเข้าได้เฮ็ดนาได้อุดมสมบูรณ์ทั้งหน้าปีหน้าปังโดยที่บ่ต้องรอน้ำฝน ก็จะถือว่าผลพลอยได้มาจากชลประทานนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทุกฝ่าย ที่ได้ เฮ็ดส่งน้ำส่งหยังมาให้ชาวบ้านแถวในโซนนี้เฮ็ดนะครับ
ตะกี้ก็อยู่กรุงเทพล่ะค่ะ คือค้าขายเนาะเศรษฐกิจมันบ่ดีแม่ค่ะ ก็คือเจอกับโควิดนำกับร่างกายบ่แข็งแรงค่ะ ก็เลยกลับมาอยู่บ้านเฮา แล้วบัดนี้ก็ได้ไปศึกษากับผู้อาจารย์เพิ่นสอนแม่ค่ะเพิ่นก็มาสอนเฮาให้ความรู้เฮาเป็นวิทยากรของเฮานี่แหละค่ะ ก็เลย มาเฮ็ดมาศึกษาอยู่ประมาณ2เดือนถึง3เดือนนี่แหละค่ะว่าขั้นตอนเขาเจ้าเฮ็ดเป็นจังได ไปมาจังใดผลผลิตมันได้ประมาณใดค่ะเฮาเห็นว่าผลผลิตมันออกมาแต่เดือนหนึ่งนี่ เดือนหนึ่งเนี่ยเฮาสิ หมักอยู่7มื้อ การหมักนี่หมักอยู่7มื้อแล้วก็ขึ้นฮ้านก็สิเบิ่งอีกประมาณ7มื้อเห็ดเฮาก็สิออก แล้วบัดนี้เฮาก็สิเก็บอยู่ประมาณ15มื้อ เฮาก็ได้เอาลงใหม่อีกค่ะแต่ว่าผลผลิตกับ ผลผลิตที่ได้ก็คือคุ้มค่าค่ะเดือนหนึ่งก็สิตกกำไรอยู่ประมาณอย่างบ่ได้คือ 6-7 พันต่อโลง ก็คือถือว่าใส่ได้สำหรับบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะบ่มีสารเคมีค่ะมีแต่ชีวภาพ มีก็มีห้ำ มีปุ๋ยคอกเฮาแล้วก็มีอาหารเพิ่นเนาะอาหารหมักเห็ดเพิ่นแล้วก็มีกากมันก็มี EM กับกากน้ำตาลค่ะซ้ำนี่บ่มีสารเคมีบ่มีปุ๋ยยูเรียบ่มีหยังค่ะ
คิดว่าสิกลับไปอยู่กรุงเทพอีกบ่
บ่ค่ะ <laughs> ว่าอยู่ละค่ะอยู่นี่ก็พ่อกินพ่อใส่ละค่ะเฮ็ดนาปีนาปังก็เฮ็ดเห็ดเสริมเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนำค่ะก็คือพ่ออยู่พ่อกินละค่ะ
แต่กี้มันบ่เจริญครับตั้งแต่มีน้ำฝายวังยางมานี่ เฮ็ดหยังก็ได้ สิอุดมสมบูรณ์ไปหมดซุแนวครับ สำหรับนาที่ใจอันนี้ผมก็เฮ็ดนาสวนผสม แต่ว่าเอางบของเจ้าของ เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย ครบ อยู่ในนี้เบ็ดเสร็จครับผม ปลูกข่าปลูกหยังนั่นข่ากำลังงาม ลูกค้าสั่งแล้วครับมื้อนี้200แล้ว มันสิเป็น บ่ได้ใส่สารเคมีหยังมีแต่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเท่านั้นนะครับจากคนบ่เคยมีทองก็มี แต่กี้บ่เคยมีบ่พอไอ้เกียทองเดี๋ยวนี้มีครับเพราะว่ามันเฮ็ดนาปีสองเที่ย ก็ญ้อนว่าน้ำ มักย่างเฮานี่แหละครับ แต่กี้พู้นแหล้วครับก่อสร้างกรุงเทพ ครับแท็กซี่ก่อสร้าง ก็มันบ่ดีครับ <laughs> ก็เลยพอนี่แหละพอมีน้ำบางอย่างมานี่ก็เฮ็ดอันนี้ก็วิกฤตเป็นโอกาส ก็เลยน่าจะของก็ไกลซะแล้วก็ว่าลองเบิ่งว่าก็แม่นอีหลีครับผม ดีที่สุดครับ
ค้นพบตัวเจ้าของพ่อแล้วในเรื่องการสิ่งที่ผมต้องการก็คือการเหตุการณ์เกษตรนะครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าพื้นที่นาของผมนี่4 ไร่กว่านะครับ4 ไร่กว่าผมมาเลี้ยงงัว แล้วก็ปลูกพืชผสมผสานครับได้เรียนรู้จาก ในหลวงเพิ่นนะครับที่ให้เป็นคำแนะนำของเรื่องศาสตร์พระราชา ครับแนะนำให้เฮาเนี่ยปลูกพืชกินเองนะครับปลูกพืชกินเองแล้วก็เป็น พืชที่ปลอดสารพิษ แอนกอนิกกับเกี่ยวกับเรื่องที่ดีๆนะครับกับ ทีของเฮานะครับบอกว่าปลูกพืชทุกอย่างที่มันกินได้ครับปลูกทุกอย่างที่กินนะครับกินทุกอย่างที่ปลูกก็ได้รับอานิสงส์จากฝายวังยางนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับฝายวังยางนี่ให้ประโยชน์กับพี่น้อง ครับบางคนเพิ่นก็เฮ็ดนาครับเฮ็ดนาปังนะครับหลังจากเฮ็ดนาปีแล้วก็มาต่อยอดในเรื่องเฮ็ดนาปังก็สร้างรายได้กับพี่น้องชุมชนเฮาดีครับดีแล้วก็ มีความสุขครับสำหรับพี่น้องชาวนาเฮา นะครับสำหรับ ผลประโยชน์จากฝายวังยางนะครับ ก็ ตัวผมเองกับผมยังหลายครับก็ขอขอบคุณ ทาง ผู้อำนวยการหรือผอ.ทางฝายวังยางที่มาดูแล ความลำบากของพี่น้องเฮาจนให้มีความสุขในเรื่องที่นำน้ำของฝายวังยางเนี่ยเขามาสู่พี่น้องชาว ตำบลดงสิงห์นะครับ
การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ อย่างเทศบาลตำบลผักแว่นเทศบาลตำบลดงสิงห์นะครับอบต.ม่วงลาดนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการ บริหารจัดการน้ำของกลุ่มเรานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานปศุสัตว์นะครับที่ทำการปกครองอำเภอจังหารนะครับนี่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็มี หน่วยงานซึ่งสังกัด กรมชลประทานด้วยกันอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่ง ได้มีการบูรณาการร่วมกันนะครับก็คือสำนักจัดรูปที่ดินและจัดระบบน้ำเพื่อเกษตรกรรมที่ 13นะครับซึ่งสำนักงานตั้งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เข้ามาช่วยดูแลนะครับ ในการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ของกลุ่มผู้ใช้น้ำนี่เป็นพื้นที่ที่อยู่กันแบบพี่แบบน้องลักษณะเครือญาติเป็นชุมชนท้องที่ชนบท การร่วมงานกิจกรรมต่างๆของแต่ละพื้นที่นะครับทางกลุ่มนะครับ ก็ได้มีการร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงานบุญประเพณี นะครับตามฮีต12 คอง 14ของประเพณีอีสาน นะครับไม่ว่าจะเป็นบุญผะเหวดนะครับบุญบวชบุญกฐินนะครับประเพณีต่างๆงานศพ นะครับทางคณะกรรมการกลุ่มก็ได้ ร่วม กิจกรรมนะครับอย่างต่อเนื่องนอกจากนั้นนะครับกิจกรรมสาธารณประโยชน์ยังร่วมมีการประสานงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการ ขอพันธุ์สัตว์น้ำนะครับขอพันธุ์พืชพันธุ์ไม้มาปลูกในพื้นที่สาธารณะนะครับ ขอพันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อยลงหนองน้ำสาธารณะซึ่งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนนอกจากกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลานะครับลงสู่พื้นที่แหล่งน้ำสาธารณะแล้วยังมีการร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับร่วมกับจิตอาสากับประชาชนในพื้นที่ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับร่วมกันปลูกป่าให้กับชุมชนซึ่งในตอนนี้นะครับมีปัญหาน้ำท่วม ในพื้นที่ ซึ่งคณะกรรมการกลุ่มนะครับร่วมกับสมาชิกแล้วก็ทางฝ่ายส่งน้ำก็ได้ มีการหาแนวทางช่วยเหลือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับ พื้นที่เกษตรกรนะครับที่เคยได้รับ ผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากมาเป็นประจำเกือบทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นการกรอกกระสอบทรายนะครับช่วย เรียงกระสอบกั้นน้ำนะครับการเสริมคันดินกั้นน้ำนะครับเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมนะครับซึ่งก็ได้มีการให้ความร่วมมือร่วมใจระหว่างสมาชิกแล้วก็กลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ จากการบริหารจัดการของกลุ่มผู้ใช้น้ำฝายวังยางนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นและ สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องสมาชิกได้เป็นอย่างดีก็คือการบริหารจัดการน้ำซึ่งเป็นพื้นที่ในลักษณะคลองลอยนะครับซึ่งเกษตรกรสามารถปล่อยน้ำเข้าสู่แปลงนาได้อย่างสะดวกนะครับและอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่คลองจมนะครับเกษตรกรต้องมีเครื่องสูบน้ำนะครับมาสูบเข้าสู่พื้นที่นาอีกทอดหนึ่งถึงจะสามารถ นำน้ำเข้าสู่แปลงนาได้นะครับซึ่งการบริหารจัดการนี้ทางกลุ่มถือว่าเป็นการบริหารจัดการที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับสมาชิกนะครับโดยการประสานของงบประมาณต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างสถานีสูบน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่คลองจมให้กับเกษตรกรการก่อสร้างคลองไส้ไก่ซึ่งเป็นคลองปูนเพื่อแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรนอกจากนั้นนะครับใน ปีไหนที่น้ำต้นทุนมีน้อยจากการที่เราได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาให้เกษตรกรนะครับปรับใช้ในการดำเนินกิจกรรมของแต่ละคนในปีไหนที่น้ำน้อยสมาชิกก็สามารถนำมาปรับใช้ซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่ประกอบอาชีพอยู่กรุงเทพมหานครนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 มาดำเนินชีวิตอยู่ในพื้นที่ได้กลับมาใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ก็ต้องขอขอบคุณฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลาง สำนักงานชลประทานที่ 6 ขอนแก่นนะครับ ที่คอยเป็นพี่เลี้ยงนะครับให้กับกลุ่มผู้ใช้น้ำฝายวังยางโซนที่ 2 ได้บริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสมาชิกนะครับ เพื่อรับประโยชน์จากการบริหารจัดการน้ำได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรมและต้องขอขอบคุณ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ สำนักงานชลประทานที่ 6 ขอนแก่นที่มาช่วยจัดทำวิดีโอ การนำเสนอผลงานของกลุ่มผู้ใช้น้ำฝายวังยางโซนที่ 2 ให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ขอบคุณครับ
น้ำคือชีวิตทำให้มีสรรพสิ่งในโลกใบนี้ความสวยน้ำใสร่วมแรงร่วมใจมุ่งมั่นสร้างสรรค์ร่วมกันบำรุงรักษาพัฒนาสามัคคีอยู่ดีมีสุข สนุกกับงานแค่รู้ประทาน